ก็ต่อยตามเกมมันโดมระวังอย่าประมาทมาก
มึงหลบขวาโยกซ้ายกูพันสไลด์ดอกไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตายดอกตื่นเช้าเกะไอ้ห้าทุกวันวิดมาดอก All these bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. อย่าเสือกมาอวดสร้อยทองเพราะนั้นมันทองเคแต่อยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิกก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์ก็อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็วีวินไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับบิ๊กกินเรียนรู้วิธีบินไม่มีวิทย์ไม่มีลีนถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม้สุนทรีจะทำอะไรต้องรู้จริงนั่นคือสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี โอ้ อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลกแบงระวังจะ3 วิแรปไม่สู้แคปเช็คมาให้กูถามดิลูกตุ๊ดว่าชิแบกระวังจะ3 วิอย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดระวังจะ3 วิคลิกแคลกแคลก